ข้าวโพดในแต่ละช่วงอายุก็ต้องการปริมาณน้ำที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับการทำข้าวโพด ด้วยระบบ น้ำหยด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาดูการให้น้ำ ของการทำข้าวโพดนอกฤดูหรือข้าวโพดระบบน้ำหยดกันนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันครับ การทำข้าวโพดนอกฤดูหรือการทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ การให้น้ำถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะครับที่จะทำให้เราได้ผลผลิตดีหรือเปล่า แล้วก็ข้าวโพดโตปกตินะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ต้นแค่แกน หรือน็อกน้ำนะครับ แปลงนี้นะครับใช้ ระบบน้ำหยด แบบวางทุกร่องนะครับ ระยะห่างของ รูน้ำหยดก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซน ระบบน้ำหยดนะครับจะมีความชื้น ตั้งแต่ด้านล่างของดินมาถึงผิวดินนะครับ นี่คือระบบของน้ำหยด ข้าวโพดแต่ละช่วงอายุนะครับต้องการปริมาณน้ำที่แตกต่างกันไปนะครับ แปลงนี้นะครับหยอดเสร็จแล้ว ครั้งแรกให้น้ำก็คือต้องให้น้ำจน ดินมีความชื้น มาถึงหน้าดินนะครับ ถึงหน้าดินนะครับ คือการให้น้ำครั้งแรก และหลังจากนั้นนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันข้าวโพดเราก็จะงอกขึ้นมา เราก็ไม่ต้องรีบให้น้ำนะครับ วิธีการสังเกตการให้น้ำครั้งที่สองนะครับให้เราหาไม้ ประมาณนี้นะครับ แล้วกะระยะไว้ที่ประมาณสิบห้าเซน ประมาณสิบห้าเซนนะครับ จิ้มลงไปในดินนะครับ จิ้มลงไปในดิน เพื่อจะดูว่าดินเรามีความชื้นหรือเปล่านะครับ มีความชื้นพอหรือเปล่า ถ้าเราจิ้มขึ้นไปแล้วสิบห้าเซนแล้วมีดินเปียกติดที่ปลายไม้ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องรีบให้น้ำนะครับ ถ้าเราจิ้มลงไปแล้วสิบห้าเซน แล้วไม่มีดินเปียก เราถึงทำการให้น้ำครั้งที่สองนะครับ เราจะใช้วิธีการนี้นะครับคือประมาณสิบห้าเซนเนี่ยจนถึงอายุประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ เราไม่ควรที่จะให้น้ำ บ่อยจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวข้าวโพดเราจะเกิดอาการน็อกน้ำ ต้นแคะแกนนะครับอย่างแปลงนี้นะครับก็มีอาการน็อกน้ำเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่า ถ้ามีอาการน็อกน้ำใบเขาจะเป็นใบม่วง ต้นไม่โตนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นี่คือการน็อกน้ำนะครับ ใบเขาจะเป็นสีม่วง ก็คือช่วงเล็กๆให้น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะนั้นให้เราสังเกตแค่ เอาไม้จิ้มลงไปนะครับ ไม้ก็คือประมาณสิบห้าเซนเรากะไว้ เราจะทำอย่างนี้นะครับ จนข้าวโพดเราอายุที่ประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับ ก็คือใช้ระยะสิบห้าเซนจนอายุประมาณสี่สิบห้าวัน เราอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบวันลดครั้งหนึ่งหรือสิบสองวันลดครั้งหนึ่ง หรืออาจจะ แปดวันลดครั้งหนึ่ง ก็ให้ใช้ระยะ สิบห้าเซนของไม้นะครับที่จิ้มลงไปดู เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากอายุประมาณ สี่สิบห้าวันไปแล้ว ตอนนี้ข้าวโพดเราต้องการปริมาณน้ำที่มากขึ้นนะครับ จากสิบห้าเซนเราก็ล่นมาให้เหลือประมาณสิบเซนนะครับ ก็ใช้วิธีการจิ้มลงไปดูเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่สี่สิบห้าวันข้าวโพดเราสี่สิบห้าวันไปจนถึงอายุประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะครับ ก็ให้ใช้ สิบเซนจิ้มไปที่ สายน้ำหยดดูนะครับข้างๆสายน้ำหยดดูนะครับว่ามีความชื้นหรือเปล่าถ้าความชื้น ไม่มี คือจิ้มไปแล้วสิบเซน แล้วไม่เจอดินเปียกเลยเราก็ทำการให้น้ำแต่ถ้ายังมีดินเปียก ติดอยู่ที่ปลายนะครับ ก็ไม่ต้องรีบให้น้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวโพดเราจะ กินน้ำเยอะจนเกินไปทำให้รากไม่ออกหาอาหารนะครับ ถ้าเราควบคุมปริมาณน้ำได้นะครับ เราจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับการทำข้าวโพดหน้าแล้ง สำคัญที่สุดคือการให้น้ำนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ ช่วงเล็กๆให้น้ำเยอะนะครับนอกน้ำใบเป็นสีม่วงเลยนะครับ ใบเป็นสีม่วงนะครับ ใบม่วงนะครับนอกน้ำ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ